ขึ้นชื่อว่าพ่อขึ้นชื่อว่าแม่ ย่อมอยากแท้เป็นผู้รับกรรม เลี้ยงลูกยา ในตาดำดำนาเช้ายันค่ำพำดูแล ลูกร้องไห้ใจแม่แทบขาดนาสายสวัสดละทูลหัวของแม่ ลูกร้องจ้า ว่าแต่ช้าแต่หัวนมเป็นแผลไม่ยังอุตส่าห์ให้กิน ลูกกัดเล่นว่าลูกเน้นหัวนม แม่แสบแปลบตมว่าปวดนมแทบดิ้น เพราะรักลูกยาไม่ยังอุตส่าห์ให้กินว่าน้ำตาแม่ รินปนเลือดในสวงลูก10 คน แม่ทนเลี้ยงได้ คันลูกโตใหญ่ แม่ไม่ เคยทวงพระคุณใหญ่หลวงที่แม่เลี้ยงมา ถ้าลูกเป็นชายว่าแม่ไม่ให้บวชว่าภาคเพียรเรียนสวด หลักศาสนารู้หลักปากมันกตัญญูตาให้ห่มกาสาวแทนขาน้ำนม ถ้าเป็นลูกสาวแม่กล่าวจัดการไว้เป็น แม่บ้านหลักฐาน เหมาะสมเรือนสามน้ำสี่ประเพณี นิยมมาแม่รักอบรมนะเพราะความอาลัยแต่ลูกโดยมากก็ขาดหลัก ไม่แลมักเกลียดพ่อแม่ปลวนแปรเปลี่ยนไป พ่อแม่ยากจนว่าลูกกี่คนเลี้ยงได้ ลูกมีเรือนไปว่าสิกับไม่เลี้ยงแค่ ลูกชายบางคนนะกุศลเก่าช่วย ไปได้เมียรวยรูปสวยสาวแซ่ พาแม่เข้าไปให้สะใภ้รังแก ว่าหลงเมียลืมแม่กลับเข้าข้างเมีย ลูกสาวบางคนนะกุศลเก่าดีว่าได้ผัวเศรษฐี เป็นเถ้าแก่เหนียวใช้แม่ จนเมื่อยบ่นเหนื่อยบ่นเพลียลูก นิสัยเสียด่าแม่ยับเยินละท่านฟัง ฉันแลว่าเรื่องแม่ เรื่องพ่อถูกใจแล้วละก็ โปรดสรรเสริญ ไม่ใช่เท้าแดง อย่าตะแคงเท้าเดิน ฟังกันนะเพลินๆ ไม่ล่วงเกินใครเลย